นี่นะคะ ออกมาเดิน เดี๋ยวจะหาว่า มาไม่ถึงแวนคูเวอร์ เขาบอกปีนี้เป็นปีที่หิมะเยอะกว่าปกติ นิดหนึ่ง อันนี้เป็นพื้นที่เราจะต้องเดินไป ต้องระวังให้ดีเชียว โอเค เดี๋ยวเข้ามาใหม่นะจ๊ะ อ่ะ งั้นก็ถามคำถามหมอนิดให้เสร็จเลย หนาวๆแบบนี้เนี่ย เราควรจะทานอะไรหรือสมุนไพรอะไรที่ป้องกันตัวเองให้ห่างไกลจากหวัดได้บ้างคะ ให้หมอช่วยแนะนำ แล้วก็มีสมุนไพรตัวไหนไหม ที่สร้างความอบอุ่นให้กับร่างกายในช่วงที่อากาศมันเย็นแบบเนี้ย ฝากหมอนิดด้วยนะคะ
ค่ะ อีกครั้งนะคะ ที่เราจะมาคุยกันเรื่องสมุนไพรที่จะช่วยร่างกายให้อุ่นนะคะ กับพี่ต้อมไกรวิทย์นะคะ ก็ง่ายๆนะคะ เราก็กินไอตัวผงขิงก็ได้นะคะ แต่ว่าแนะนำว่าไม่ต้องใส่ที่มีน้ำตาล เนื่องจากว่าถ้าใส่น้ำตาลเนี่ยมันอาจจะทำให้ระบบเลือดเหนียวหนืดได้นะคะ ก็กินแบบสัก2ซองเลย ถ้าหน้าหนาวๆอย่างเงี้ยนะคะ มันก็จะช่วยเรื่องร่างกายให้อุ่นขึ้นนะคะ อีกตัวหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นพวกเครื่องตุ๋นยาจีนนะคะอันนี้ก็หาซื้อง่ายตามซุปเปอร์ทั้งหลายนะคะ ทั้งไทยและเทศนะคะ ได้หมดนะคะสำหรับคนที่กินมังนะคะ ไม่ได้ตุ๋นพวกหมูพวกไก่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็แนะนำเอาพวกขาเห็ดเนี่ยลงไปตุ๋นได้นะคะ หรือจะกินเพียวๆไปต้มแล้วก็กินน้ำเขาเพียวๆได้นะคะ เป็นช่วงที่หน้าหนาวร่างกายเราต้องการความอบอุ่น ต้องการยาริดร้อนนะคะ ไอ้กลุ่มนี้ก็จะช่วยเราได้ค่ะ